ในช่วงคิดถึงจังวันนี้นะคะแหมเมื่อวานก็คิดถึงคุณพ่อรูปหล่อไปแล้ว วันนี้ก็ต้องมาถึงคุณลูกรูปหล่อเหมือนกัน
คุณลูกลูก
สวัสดีค่ะน้องแม็พวงศธร
สวัสดีครับพี่เปิ้ลครับ
ควันธรรมนะ
ครับ
น้องตอน
นามสกุลเดียวกัน
นามสกุลเดียวกันแต่ว่าเป็นคุณพ่อคุณลูกกันนะไม่ใช่พี่น้องกันนะ
ฮะ
เฮ้ยไหนดูสิ
ทำไมครับไม่เจอพี่เปิ้ล
เอา ไม่เจอนานนี่หนุ่มขึ้นเรื่อยๆนะเฮ้ยทำไมพ่อก็หนุ่มขึ้นลูกก็หนุ่มขึ้นยังไงเนี่ย
นานเลย แหมก็เจอกัน <laughs> เดี๋ยวลูกจะหนุ่มลงหรือเปล่า
ทำไมหนุ่มขึ้น
<laughs> เพราะพ่อรู้สึกจะหนุ่มเหลือเกินนะฮะ
พ่อหนุ่มตลอดเวลาเลยนะ
ใช่มีแต่คนบอกไงฮะ
รู้สึกยังไงอะไปไหนไปไหนกับพ่อเนี่ย
รู้สึกเคืองครับ
เหรอคะ
เวลามีแบบว่าเพื่อนๆหรือสาวๆชอบสมมติชอบมีแบบว่าสาวๆเดินมาแล้วก็บอกชอบพ่อพี่มากแล้วก็เดินหายไป
อ๋อเหรอเดินไปหาพ่อเหรอ
หมายความว่ายังไง ไม่ใช่หมายถึงว่าแบบเดินมาบอกเฉยๆอะไรเงี้ยแบบบางทีก็มี message ฝากบอกถึงอะไรเงี้ยก็มีหลายๆคนที่แบบเป็นแฟนวิทยุอะไรเขาอะไรก็จะฝากบอกฝากบอกพ่อด้วยนะอย่างงู้นอย่างงี้อะไรเงี้ย
อ๋อ ชอบพ่อมากน้อยใจไหมจ๊ะ
น้อยใจมากครับพี่เปิ้ลครับที่สุดครับ
ไม่เป็นไรหรอกจริงๆน้องแม็พเขาก็น้องแม็พเขาก็รูปหล่อในแบบฉบับของวัยรุ่น
<laughs> ครับ
นี่เป็นวัยรุ่นสุดเลยนะที่เท่าที่สัมภาษณ์มา
ยัง วัยรุ่น ปลายแล้วฮะปลาย
ไม่เพราะตอนแรกเรานึกว่ากะลาแบบวัยรุ่นแล้วไงหนุ่มกะลาอันนี้ก็วัยรุ่นกว่าอีกนะ
อ่ะ ผมก็รุ่นรุ่นกะลาอาจจะโตกว่าด้วยนะฮะใช่
เอาจริงเหรอ อ๋ออ่ะเอาแบบว่าเป็นวัยรุ่นแล้วกัน
เอานะฮะ
วัยรุ่นปิดท้ายในปีนี้ก็ยังดีนะให้พี่ได้ชื่นใจ
<laughs> แหม่
ไม่ไม่ยอมเป็นน้าไม่ยอมเป็นป้านะไม่ยอมเป็นน้า
เป็นพี่ผมเรียกพี่หมดตอนนี้พวกพ่อเองยังเรียกพี่เลยครับบางทีเพื่อนพ่อก็ตามเองพวกนักดนตรีอะไรทั้งหลายนี่ก็พี่กันหมดพี่เอกมันพี่ติอะไรผมพี่หมดเลย
<laughs> เป็นพี่ อ๋อ อ๋อพี่หมดเลยนะ
เรียกพี่ไว้ก่อนเฮง
อ่าวัยเด็กเป็นยังไงคะ
วัยเด็กนะฮะ
พูดเก่งเหมือนวัยหนุ่มไหมฮะ
ไม่เก่งครับจริงๆผมเนี่ยเป็นเด็กเรียบร้อยอย่างกับผ้าพับไว้ครับจริงๆแล้วเป็น
เหรอ เพราะเป็นคนโตใช่ไหม
มีมีใช่คนโตแต่ตอนแรกก็เป็นคนเดียวอยู่แต่ตอนนี้กลายเป็นคนโตละ
อ่า เป็นคนโตอ่าอ่า
<laughs> ตอนเด็กๆเหรอฮะก็เด็กนี่เด็กขนาดไหนพี่เปิ้ลเด็กเลยป่ะเด็ก
เออตอนเด็กๆเลยเป็นไงเหมือนกับตอนนี้ไหม
ๆก็ คล้ายๆกันนะผมว่าแต่ว่า
เป็นเด็กผู้ชายที่พูดเก่งเหรอฮะ
ไม่ไม่ค่อยฮะคล้ายๆแต่ว่าเป็นคนที่
ไม่ค่อยใช่ไหม
อะไรอะ ยังไงก็ได้เป็นคนเรื่อยๆเรียบง่ายไม่ไม่แบบเลี้ยงง่ายอะแม่บอกว่าเลี้ยงง่ายฮะ
อืมอืม เลี้ยงง่าย ไม่ซนไม่ดื้อ
ไม่สนไม่ดื้อมากเลี้ยงให้แบบเอ่ออยู่ยังไงก็แบบใช้ชีวิตไปได้อะไรเงี้ยแล้วก็เด็กๆนี่จะซีกับ
อ๋อ อ๋อ
พ่อมากกว่า
อ๋อซี
เพราะพ่อพ่อจะหนีบหนีบไปด้วยเยอะฮะอย่างแบบเวลาไปซื้อของไปจตุจักรพ่อก็จะชอบเดินจตุจักรหรือว่าไปทำงานก็ยังมีได้เห็นเขาไปอ่านสปอตบ้างเราก็ไปกลิ้งตีลังกาบ้างอะไรเงี้ยฮะ
อืม อืม เอ่อตอนพ่อเป็นดีเจไปอยู่ในห้องห้องห้อง
มีมีครับแต่ว่าผมจำไอ้ไอ้ภาพห้องจัดรายการไม่ค่อยได้เท่าไหร่จำได้ว่า
ห้องจัดรายการ
อาจจะมีอ่ะต้องไปม้วนตัวอยู่พอเวลาเขากำลังพูดอย่างเงี้ยเราก็ไปตีลังกากลิ้งไปกลิ้งมาอยู่อะไรเงี้ยครับก็ได้เห็นเวลาเขาทำงานอะไรเงี้ยแล้วก็พอโตขึ้นมาหน่อยก็รู้สึกว่า
อ่า อ่า ค่ะ
ก็จะเริ่มซีกับทางแม่มากกว่า
อ๋อผลัดกัน
เป็นลูกแม่เป็นลูกแม่เป็นลูกแม่
ผลัดกันผลัดกันซีพ่อบ้างซีแม่บ้าง
ซีพ่อบางซีแม่
อืมก็ก็ก็ถือว่าเป็นเป็นเด็กผู้ชายที่สบายๆนะฟังดูแล้ว
นะฮะ ใช่เป็นแบบ
ไม่ไม่ถึงขนาดเฮี้ยว
เออแล้วผมเป็นเป็นเด็กที่ ไม่ได้ไม่ไม่เฮี้ยวมากก็มีแก๊งจักรยานเหมือนกันใช่อ่าแถวบ้านมีแก๊งขี่จักรยานอะไรเงี้ยก็ขี่จักรยานคล้ายๆแฟนฉันนิดนึงก็แบบห้าหกคันอะไรเงี้ยก็ไป
นะ จีบสาวเหรอจ๊ะ
ไม่ได้ไม่ได้จีบแต่แบบไปแบบคือบ้านจะอยู่ตรงแถวพหลโยธินก็แบบมีไปเซ็นทรัลลาดพร้าวขี่ไปเออเออเออเป็นเรื่องเป็นราวเออ
อ๋อขี่โอ้ไปไกลนะนั่นน่ะ อือหือ
แต่ว่าก็ ช่วงนั้นมันจะฮิตจักรยานแบบพวกแบบยกล้อเล่นท่าบี
อ๋อเขาเรียกอะไรนะ B บี
เอ็ม เอ็กซ์บี เอ็ม เอ็กซ์
เอ็ม เอ็กซ์ อ่าอ่าอ่า
บี เอ็ม เอ็กซ์แถวแถวบ้านมีเป็นพี่แบบว่าตัวจี๊ดคนหนึ่งครับเป็นแบบ บี เอ็ม เอ็กซ์ รุ่นรุ่นแรกอะไรเงี้ยก็ไปเล่นเล่นกับเขามากแต่ผมเป็นเด็กที่ไม่เล่นบอลครับประหลาด
อ๋อเหรอ
บอลไม่ดูกีฬาเนี่ยไม่ไม่ค่อยได้เท่าไหร่
คือถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่เล่นกีฬา
ก็ ก็ก็ยังเล่นต้องเล่นแล้วฮะด้วยด้วยวัยขนาดนี้แต่คือไม่ได้เล่นกีฬาที่เป็นหมู่คณะ อย่างฟุตบอลอะไรเงี้ย
อ๋อ อืมอืม
มีความรู้สึกว่าเอ๊ะเราตุ๊ดหรือเปล่าอะไรเงี้ยเรา
อ๋อแน่
เราเราผ่านชีวิตแบบว่าไม่เล่นบอลมาคือผู้ชายเขาต้องเล่นบอลไงคือแต่
เอ๊ะ อ๋อเอ้ยเล่นแล้วเป็นก็มีนะ
ฮะมีไหมมีไหม
<laughs> มีก็น่าจะมีอยู่หรอกไม่รู้เหมือนกัน
เออก็ก็มีมีเพื่อนๆในกลุ่มก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันก็เลยเออคนพันนี้มันก็มีมาอยู่ในกลุ่มเดียวกันแล้วก็
อ๋ออ่า ไม่เล่นบอลไม่เล่นอะไรนะเขาเรียกอะไรบาสบาสเกตบอลไม่เล่น
เกม เล่นบาบาบาสเล่นเล่นได้นิดหน่อยแล้วก็มีเล่นเล่นกับเพื่อนว่าการ์ตูนไม่อ่านฮะไม่รู้ผ่านชีวิตวัยเด็กมาได้ยังไง
อ๋อ เออ
เพิ่งตอนโตเนี่ยจะได้อ่านนิดๆเด็กๆมันก็ต้องแบบติดการ์ตูนอ่านการ์ตูนเลยผมก็มี
อืม แต่อย่างน้อยก็โลดโผนไงก็ยังขี่
อ่าน
บี เอ็ม เอ็กซ์ ก็จึงถือว่าโลดโผน
เอ้ยเรายังมีจักรยานก็เนี่ยรู้สึกว่าแมนที่สุดในชีวิตแล้วครับ
อ๋อ
แล้วก็เกมก็ไม่ค่อยเล่นด้วยมีเคยเล่นแบบ Family เกมสมัยก่อนแต่แบบ
อ๋อ
หลังจากนั้นมาก็ไม่ได้เล่นแบบ
อ๋อไม่ติดไม่ติด
เออไม่ไม่ติดเกมไม่รู้ไปใช้ชีวิตเล่นแบบ
ก็ดีนะ ก็อยู่
ลูกหินหรืออะไรอย่างงี้หรือเปล่าไม่รู้
เหมือนพ่อไหมอยู่กับเพลงอะชอบฟังเพลงตั้งแต่เด็กๆไหม
ก็ผมว่าผมมาเริ่มฟังเพลงเนี่ยจริงๆมันตอนมหนึ่งอะเด็กๆตอนนั้นจะไม่ค่อยฟังสิบสามครับตอนนั้นเพิ่งเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มฟังเพลงแต่ว่าก่อนหน้านั้นก็ไม่ค่อยได้
มหนึ่งก็สิบสามนะสิบสองสิบสาม มันเป็นก็อย่างที่คุณพ่อคุณบอกเมื่อวานเนี้ยเป็นช่วงจังหวะไง
อะไร ฮะ
ชีวิตคนเรามีจังหวะจังหวะอย่างอย่างอย่างแม็พก็มาฟังเพลงเอาตอนสิบสองสิบสาม
ใช่ครับ อืมฮึ
แล้วฟังเพลงนี่ฟังเพลงแนวไหนเลยพอเริ่มฟังนี่
ตอนตอนที่เริ่มตอนนั้นเลยสิบสามเนี่ยก็เนวาน่าเลยครับ grunge อ่าอันอันอัน
อ๋อมากรันช์เลย
grunge เลยฮะนั่นนั่นคือแบบ
อ่า
เอ่อครั้งแรกๆที่เราได้แบบว่าอินกับเพลง
แล้วเอาได้อิทธิพลมาจากไหนยังไง
เออผมก็ไม่จำไม่ได้มาพี่เปิ้ลคือพ่อเนี่ยก็ไม่ใช่คนที่แบบอยู่บ้านแล้วเปิดเพลงฟังเพราะผมว่าพี่เปิ้ลเองจัดวิทยุเป็นดีเจตอนนั้นกลับมาก็คงไม่ลูกมาเปิดเพลงฟังป่ะ
ฟัง ฟัง
อ๋อฟังเหรอ
ฟังเพลงคือเราจัดเพลงไทยไงแต่เราฟังเพลงฝรั่ง
เออแปลกว่ะ ไม่ไม่ <laughs> แต่แต่พี่เปิ้ลกลับบ้านมาเปิดให้ลูกฟังป่ะ
ไม่ได้เปิดให้ลูกฟังเปิดฟังเอง
เอาเปิดฟังเองเหรอ
เปิดฟังเอง
พ่อไม่เปิดนะอยู่บ้านอะ
อ๋อเหรออ๋อ
ที่เล่นแผ่นเสียงไม่มีนะฮะมีแต่แผ่นนะ
อ๋อ อ๋อมีแต่แผ่น
ตอนโตผมเพิ่งไปซื้อแล้วก็มาล่าก็ไม่ได้ซื้อแผ่นเพราะมาไล่หาแผ่นเก่าๆพ่ออะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยแบบเออไม่รู้มามันคงเพื่อนๆในในตอนที่เราเรียนมาฮะ
อาจจะเป็นแก๊งแก๊งอ่า
ที่เรียนด้วยกันอะไรเงี้ยตอนนั้นมันเป็นแบบยุคเหมือน
อืมอืม
grunge แล้วก็มา alternative อะไรเงี้ยก็เลยเออเริ่มเริ่มฟัง
อืม
ยุคนั้นเพลงไทยเออไม่ค่อยได้ฟังเพลงไทยเท่าไหร่ฟังบ้างเล็ก
อืม อืมแล้วช่วงพอช่วงฟังเพลงก็ช่วงเกือบจะเป็นวัยรุ่นแล้วสิใช่ไหมคะ
ๆใช่ก็สิบสามก็เริ่มแล้วเริ่มเริ่มเข้ามหนึ่ง
อ่า อืมวัยรุ่นเป็นไง
ตอนนั้นคือเริ่ม
วัยรุ่นน้องแม็พเป็นไง
วัยรุ่นของผมอะครับก็ ตอนนั้นเข้าไปมหนึ่งเนี่ยอยู่ห้องคิงเลยตื่นเต้นเนี่ยเพื่อน้เพื่อนแบบโอ้อยู่ห้องคิงแป๊บเดียวอยู่ห้องคิงไปปีหนึ่งพอมสองมสามแบบเริ่มแบบว่าคละไปละคือที่สาธิตประสานมิตรเขาจะแบบมีห้องคิงแค่ห้องเดียว
โอ อ๋อ อ๋อ อ๋อ
แต่อันอื่นคละกัน
แล้วอยู่ห้องคิงเพราะอะไรเพราะคะแนนดีอย่างเงี้ยเหรอคะ
ก็ประมาณน่าจะอย่างนั้นนะครับในในตอนที่เรามาจากอีกโรงเรียนหนึ่งเราสอบเข้ามาเนี่ยคงแบบมีคะแนนโดดเด่นแต่เป็นโดดเด่นท้ายๆอ่ะผมว่าไม่งั้นมันคงไม่ร่วงมาอยู่แบบห้องอื่นนะ
อ๋อ อืม คะแนนดี
<laughs> แล้วก็แบบ
แต่ก็ยังเป็นเด็กเรียนใช่ไหมก็ยังเรียน
อุ้ยไม่ไม่ไม่ค่อยเด็กเรียนเท่าไหร่ครับซ่าแล้วก็แบบพอเข้ามหนึ่งมีแฟนเลยโอ้โห้
โอ อันนี้เร็วกว่าพ่อหรือช้ากว่าพ่อเนี่ย
เป็นไปที่โจษจัน ไม่รู้ว่าพ่อสอนมาดีหรือว่ายังไงกันผมแบบว่าตลกมากชีวิตครับ
อ่าแล้วตอนนั้นแล้วช่วงพอเป็นวัยรุ่นแล้วมีอะไรที่มันแบบว่าทำให้เรารู้สึกกระหายเป็นไอดอลขึ้นมาอะไรมีไหม
เป็นไอดอลจริงๆผมก็ไม่เชิงไอดอลเท่าไหร่แต่ว่าคงจะเป็นไอ้พวกวง alternative ทั้งหลายในยุคนั้นนะเพราะว่าช่วงนั้นอินมากครับคือ
อ๋อ อืม
ที่โรงเรียนเนี่ยเกือบทุกโรงเรียนนะผมว่าคนที่ผ่านวัยเด็กมาเป็นผู้ชายก็ต้องมีการเล่นดนตรีกันอ่ะเราก็เล่นดนตรีมันก็ต้องมีงานโรงเรียน
อ๋อแม็พก็เล่นแม็พเล่นอะไรคะ
เล่นเล่นเล่นกีตาร์ครับ
อ่าอ่า
แล้วก็แกะเพลงกันครับตอนนั้นเวลาไปซ้อมเนี่ยคือขึ้นไปซ้อมแบบเป็นดาดฟ้าของโรงเรียนก็ยกกลองยกกีตาร์อะไรกันไปแล้วก็ แล้วก็แกะเพลงตอนนั้นตอนนั้นแบบ Oasis Blur อะไรอะ Radiohead อะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ซึ่งตอนนั้นผมจะแบบคลั่งไงที่ผมชอบ Lenny Kravitz ผมว่าเขาเท่มาก
อ๋อเลนนี่เครวิสอ่าอ่าแต่งตัวแบบเอ
ตอนผมยังเป็น dreadlock ใช่ยังแบบโอ้โหแล้วแบบ
อ โอ้โหแสบจริงๆ
หุ่นแบบเปรี้ย
แต่งตัวแสบอ่า
ใช่ตอนนั้นก็เลยแบบเนี่ยคนนี้แหละเท่แปะห้องโอ้เท่มากชอบจังเลยอะไรเงี้ย
อืม อืมเขาก็ร็อกเลยนะนั่นน่ะ
เขาก็ร็อกแต่เขาก็แบบมีความเป็น soul อะไรของเขาแบบว่าแล้วแต่ว่าเป็น
อ๋อ
dreadlock แต่ไม่ได้ร้องเรเก้อะไรเงี้ย
อ่า อ่าอ่า
คือเขาเท่อะรู้สึกว่าเออคนนี้แหละชอบ แล้วช่วงนั้นก็มีแบบเออคุณ เอ่อบอลลูนที่เสียชีวิตไปแล้วคุณบอลลูนที่เป็นนายแบบ
อ๋อบอลอ่า
ปูเชอร์ปูเขอที่เล่นเพลงคาใจ
อ๋อ
รู้สึกอ่าฮะ
อ๋อของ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 เจ
ใช่ตอนนั้นพี่บอลลูนเนี่ยเขาจะแบบซิกแพคหุ่น firm แล้วผมก็จะเป็นขูดๆตอนอยู่โรงเรียนก็ทำผมอย่างนั้นกันเหมือนกันมีเพื่อนก็บ้า
โอ้หุ่น firm มากอ๋ออ๋อ เออ
บ้าพี่บอลลูน
อ๋อก็เป็น
ไอดอลเล็กๆกุ๊กเก๊กก๊กเก๊กอะไรเงี้ยครับแต่ว่า
วัยรุ่นอ่ะ อ๋อ อ๋ออ๋อ
ฮะ
ค่ะค่ะแล้วแล้วเริ่มมาเริ่มมาเข้าวงการเริ่มมาทำงานเนี่ยพ่อว่าไง
ทำงานมาก เข้าวงการเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยผม เข้าครั้งแรกน่าประมาณสักสิบหกอะไรอย่างงี้มั้งประมาณอ่านสปอตก่อนก็งานคล้ายๆพ่อนะฮะคือ
อ่า ทำไมเขาถึงให้เรามาอ่านสปอตน่ะ
พ่อเป็นคน ผมว่าคงจะแบบคงเคยเห็นหน้าผมไปกับพ่อในห้องอัดเสียงอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่าอ่ะมาลองอัดกันดูหน่อยสิอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ได้ลองอัดแล้วก็คงแบบเออใช้ได้
อ่า อ่า
ใช้ได้เขาก็เลยจ้างกันมาเรื่อยๆมีมีงานมา
ก็เลยมีงานอัดสปอตมาเรื่อย
ฮะพออัดสปอตเสร็จแล้วก็ตอน ช่วงมปลายเนี่ยได้ได้ไปเอ่อไปไปเรียนต่อไปออสเตรเลียมสี่
ๆอืม
ฮะเสร็จแล้วช่วงนั้นก็เลยแบบว่าไปเรียนเสร็จแล้วปีหนึ่งอยู่อยู่ที่ออสเตรเลียปีหนึ่งสนุกมากไปหน่อยมันเป็นอยู่หอกันครับคนไทยยี่สิบคนรู้สึกโอ้โหเราช่างมันเหลือเกินมันจะชีวิตภาษาอังกฤษเอ๊ะเราอยู่เมืองไทยหรือเปล่าวะหรือว่า
ไม่พูดภาษาอังกฤษเลย
เออก็มีพูดบ้างในแบบเวลาที่ได้เจอกับเอ่อคุณครูหรือว่าเจอกับเพื่อนชาวต่างชาติเออ
สาว
อะไรอย่างนั้นฮะ
สาว สาวออสซี่
สาวออสซี่ฮะก็เลยบอกพ่อว่าจะขอย้ายมาอเมริกาได้ไหมพ่อก็ทำเรื่องเตรียมย้ายอะกลับมาเมืองไทยติดต่อโรงเรียนเสร็จปั๊บโรงเรียนมีปัญหาเปลี่ยนครูใหญ่ไม่รับเงินขึ้นตอนนั้นเลยแบบโอ้ก็เอาละมันจะต้องเป็นแบบนี้ก็เลยอยู่ไทยสักพักหนึ่งแล้วก็มีคุณอิทธิวัฒน์เพียรเลิศครับ
อืม
ซึ่งเป็นบอสเก่าพ่อ
ก็เป็นเจ้านายพ่อนั่นแหละอ่า
ใช่ที่ Night Spot ก็เลยบอกว่าเอ้ยว่างอยู่หรือเปล่าก็ว่างพอดีเพราะผมก็กลับมารอเพื่อจะเอนทรานอะไรเงี้ยก็เลยได้มาทำวิทยุในตอนนั้นฮะ
อืมตอนนั้นทำกับพ่อเลยไหม
ซึ่งเป็นครั้งแรก เอ่อตอนแรกคุณอิทธิวัฒน์เรียกเข้าไปเนี่ยบอกว่าแม็พเข้ามาเลยมาจัดวันพรุ่งนี้เลยผมก็แบบไปกับพ่อก็งงจัดอะไรไม่เคยคิดที่จะเป็นนักจัดรายการวิทยุแต่ว่ามีโอกาสมาแหมผู้ใหญ่เขานำเสนอมาขนาดนี้เราก็ก็ต้องน้อมรับไว้ฮะก็ลองลองดู
อ่าลองดูอ่า ตอนนั้นขึ้นอะไรฮะ
คลื่น หนึ่งร้อยสองจุดห้า เรื่อง Star เอฟ เอ็มครับ Star ก่อนที่จะเป็น
อ่าอ่าอ่า
Get เป็นอะไรตอนนี้นานสักสิบประมาณสิบกว่าปีได้ฮะ
อ่าอ่า สิบกว่าปีแล้วอืมอืมอืม
แล้วก็ พ่อก็เลยแบบว่าคง คิดว่าถ้าจัดคนเดียวเนี่ยอาจจะมีเจ๊งชัยได้ <laughs> ก็เลยจัดด้วยกันแล้วกันพ่อบอกว่าอ่ะงั้นเดี๋ยวพ่อลูกจัดด้วยกันในตอนนั้นก็เลยเป็นเป็นที่มาของการได้ทำงานร่วมกันครั้งแรกครับ
อ่าอ่า อ่า
ตอนนั้น
อืมพอหลังจากนั้นก็รู้สึกว่าไปหลายที่เลยไป
มา Channel V
Channel V ด้วย
เพราะมันอยู่ใกล้ๆไงครับสถานีวิทยุเนี่ยอยู่ตรงนี้
อืม
Channel V มันก็เดินไปอีกนิดนึงเขาก็เลยแบบว่า
อืม
ทำรายการเพื่อพ่อลูกคุยกันเป็นรายการสด
อ๋อ
ก็ได้ทำมาด้วยกันหลังจากนั้นแล้วเนี่ยทำมาสักประมาณปีกว่าสองปี
ไปทำช่องสามด้วยป่ะฮะ
ฮะ ใช่ครับ
อ่าไปทำหลายช่องเหมือนกันเนาะ
คือ อ่าฮะคือไอตอน Channel V เนี่ยถือว่าเป็นครั้งแรกที่ผมได้เริ่มทำงานแบบเห็นหน้าจริงๆคือเป็นเหมือนแบบเหมือนเป็นโรงเรียนเลยนะที่สอนว่าการจะเป็นพิธีกรหรือทำอะไรเนี่ยมันต้องทำไงเพราะว่าจริงๆ Channel V เขาแบบมันไม่มีสคริปต์นะครับมันฟรีมากอยากพูดอะไรอยากจะทำอะไรก็ก็ทำได้เสร็จแล้ว
อืมอืมอืม
ตอนนั้นทำรายการอยู่กับพ่ออันหนึ่งแล้วก็ผมมีอีกรายการของผมเองในใน Channel V เนี่ยแต่ว่า มีช่องสามเข้ามาติดต่อว่าอยากจะให้ไปทำอ๋อเอาแล้วชีวิตถึงทางแยกโอ้โหปวดหัวมากตอนนั้นแบบว่าถ้าเราหยุดทางนี้เราก็ต้องไม่ได้ทำงานกับพ่อเราเป็นคนที่ทำให้พ่อไม่มีงานเหรอเราผิดหรือเปล่าอย่างนี้แล้วก็
อืม อ๋อ โอ้โห
เออเป็นเป็นการตัดสินใจที่เหนื่อยพ่อบอกแล้วถ้าเองออกไปแล้วจะให้อยู่เป็นพ่ออยู่คนเดียวเนี่ยจะให้อยู่ไปทำไม
พ่อรู้ไหมเนี่ย เออเออ
คือถ้าเขาอยู่คนเดียวเนี่ยมันก็จะแปลกๆนะ
แต่ก็ทำหมดเลยทุกรายการสรุปแล้ว
ไม่ไม่ฮะต้องตัดสินใจออกหมายถึงว่าออกจากวีครับพ่อพ่อก็ต้องตกงานแล้วนั่นแล้วเราก็เลยแบบไปทำช่องสามทำกับปาล์มเพื่อนกันที่อ่าฮะ
เอาช่องสามไม่ได้ไปเหรอะฮะ อืม อ๋ออ่าใช่ใช่ปาล์มก็เป็นดีเจเหมือนกัน
ปาล์มก็เป็นดีเจที่แฟตตอนนี้ก็นั่นนั่นคือช่วงหักเหของชีวิตครับ
อืม อืมอืม อืมอืม
ก็เลยได้มาทำช่องสามแล้วมันก็มีงานเรื่อยๆต่อมาตามตามมา
อืมอืมอืมก็เลยเป็นที่รู้จัก
ก็เลยเป็นที่รู้จักว่าเนี่ยแหละหน้าอย่างนี้แหละแม็พลูก
เออได้แล้วแม็พลูกหมึกเออ
ลูกพี่หมึกเนี่ยลูกหมึกแม็พลูกหมึกเนี่ยอ๋อหน้าอย่างนี้
เออ จริงๆแล้วนี่ความเป็นเอ่อพ่อกับลูกนี่มีมีความเหมือนกันตรงไหนบ้างหรือต่างกันตรงไหนบ้าง
ครับ ที่เหมือนกันผมว่าน่าจะเป็นเสียงนะ มันมันคงเหมือนโดยบังเอิญหรืออะไรก็ไม่รู้บางทีเวลามีคนเสียงอย่างเวลาฮัลโหลหรืออะไรคือมีเพื่อนโทรมาที่บ้านนะครับแล้วพ่อก็คุยเนียน
เสียงเหมือนไหมเหรอ เอ๊ะเราว่าเสียง พี่ว่าเสียงคุณพ่อจะแหลมกว่านะ
เหรอพ่อแหลมกว่าเหรอ
เออ
ไม่ไม่รู้
หรือพ่ออายุมากขึ้นเสียงเอ๊ะผู้หญิงอายุมากขึ้นเสียงต่าง
อ๋อเหรอผู้ชายเสียงแหลมนี่เป็นเป็นเก้งเลย
ไม่ใช่
เอาอีกแล้ว
ไม่ใช่เสียงสูงกว่าเออสูงกว่าพูดผิดพูดผิดสูง
อ๋อเหรอฮะผมยังนึกว่าพ่อจะทุ้มไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า
เออแฮะไม่รู้ฮะ
เรื่อง
เรื่องเสียงเหมือนกัน
เรื่องเสียงเรื่องการเดิน
รสนิยมเหมือนกันไหม
รสนิยมคล้ายกันแต่ว่า ก็ก็คงรับมาจากเขาแบบไม่รู้คือพ่อเป็นคนละเอียดนะครับแบบเวลาเลือกซื้อของแต่พ่อก็จะเป็นคนที่แบบเลือกนานเขาจะคิดแบบ แต่ผมนี่คือจะแบบเออคิดไม่เยอะแต่ว่าใช้แน่แต่ซื้อมาต้องใช้อะต้องได้ใช้พ่อก็อาจจะเป็นซื้อเก็บเออก็ชอบเก็บแต่ผมมันจะซื้อจะใช้มากกว่า
คิดเยอะ อืม
อาจจะเป็นชิ้นที่แพงแต่ว่าเราใช้เราจะไม่ซื้อแบบจุ๊บจุ๊บจิ๊บจิ๊บพ่อเนี่ยเขาชอบช้อปปิ้งจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บเหมือนสาว
อืม อ๋อจะบอก จุ๊บจิ๊บมากกว่าอืม โอ้โหเอ๊ะชักจะยังไงเนี่ยแล้วแล้วแล้วสำหรับตัวแม็พเองเพลงเพลงมีอิทธิพลเยอะไหมเพลงดนตรี
เนี่ยโอ้โห เพลงมีอิทธิพลกับผมไหมก็
อย่างพ่อนี่เขามีอิทธิพลเยอะมากเรื่องดนตรีเรื่องเพลง
ใช่มันเป็นมันเป็นอาชีพมันเข้ามาอยู่ในตัวเขาจนจนทำให้เป็นภาพที่ทุกคนแบบว่าเห็นหน้าพ่อก็คือเรื่องเพลงแล้ว
อืม
สำหรับผมอะฮะก็มีอิทธิพลแต่ผมว่ามันจะเป็นอิทธิพลในประจำวันเป็นแบบเรื่องอารมณ์มากกว่าอย่างบางทีผมขับรถหรือวันนี้ดาวๆอยากฟังเพลงนี้จังเลยมันช่วยได้นะพี่เปิ้ลว่าไหม
อืม
เพลงแบบอย่างเวลาผมฟังเพลง My Trick ของ Jamie Cullum นะ
อืมจะมีคอลัมน์
เออจะเป็นคอลัมอ่ามันจะแบบฟังดูเออวันนี้เราโอเคสดชื่นละ
เล่นเปียโน อืม
พร้อมที่จะแบบว่า
มีทริคแล้วมีทริคเลยใช่ไหม
ลุยเออเออมันมันมัน มีมีทริคในชีวิตขึ้นมาเลยหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยผมว่าเออผมจะใช้อย่างนั้นมากกว่าแต่ว่าหลังๆที่ไม่ได้ทำงานเพลงโดยตรงแล้วก็จะฟังเพลงเป็นเพียงแค่เหมือนเป็นเสียงเป็นเป็นคือเป็นคนไม่ค่อยได้ฟังเนื้อครับประหลาดมากไปฟังดนตรีอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
อืม
แต่ทั้งๆที่จริงๆเนื้อมันก็มีความสำคัญหลังๆก็เริ่มในบางเพลงอะไรเงี้ย
อืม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  และอย่างเอาอย่างอย่างอย่างแม็พนี่เพลงของแม็พเนี่ยมีมาเพลงประจำตัวประจำใจที่แบบฟังทุกครั้งแล้วมันรู้สึกชื่นใจ
เพลง เพลงประจำใจเลยเหรอจริงๆก็ไม่ทั่วไปนะพี่เปิ้ลน่าน่าจะแบบเปิดวิทยุอ่ะผมว่าเปิดแล้วก็จิ้มไปเรื่อยแต่ว่า ถ้าประจำใจที่แบบชอบก็น่าจะเป็นพวกแบบวงในแบบ ไอ้จามิโรควายหรืออะไรอย่างเงี้ยมั้งฮะพวก
อ๋อ อ๋อเพลงสากลเพลงไทยมีไหมเพลงไทย
สากล ไทยไทยก็มีครับไทยจริงๆก็จะเป็นพวก หลังๆนี่ผมว่าผมชอบเพลงที่มันจะเป็น soul เป็นเครื่องเป่าบ้างอะไรเงี้ยเพลงไทยก็แบบโยคีเพย์บอย
เหรอ อ๋อโปโยคีเพย์บอย
อ่าโปโยคีโมเดิร์นด็อกนี่แบบเพลงเก่าทั้งนั้นเลยนะก็เรามะจังเนี่ยนะฮะ
อ่าอ่า แต่เราชอบชอบชอบแบบนี้ใช่ไหมใหม่ๆนี่ฟังไหมฟังใครบ้าง
<laughs> ใช่ฮะ ใหม่ๆก็ฟังก็แบบ มีแต่ไม่ได้ตามอ่ะฟังแบบรู้จักมากกว่าซันเลอร์โฟมดอะไรเงี้ยโฟมดก็มีเห็นเห็นอยู่บ้างอะไรเงี้ย
โฟมด เสลออ๋อเสลอดงบังโอ้โหอันนี้ฟัง
ดงบัง ดงบังก็มากไป
ดงบังเนี่ยเพลงอะไรเพลงอะไรนะ
โอ้ดงบังก็ไม่รู้จักอะก็พูดพูด
อ๋อซูเปอร์จูเนียร์
ซูเปอร์จูเนียร์อะไรเงี้ย
sorry sorry sorry
โซลี่โซลี่ซักผ้ากันอะไรเงี้ยเหรอฮะ
sorry sorry
ไม่ไม่ไม่ค่อยได้ตามพวกแบบวงเกาหลงเกาหลีรุ่นใหม่ๆฟังฟังเป็นเพลงเพลงอะไรอย่างงี้มากกว่าถ้า
อืม
ดนตรีอันนี้เออเออ
ยังชอบแนวแบบยังชอบแนวแบบคิดถึงจังมะจังอยู่ใช่ไหม
ก็ก็อะไรอย่างนั้นนะแต่อย่างแบบว่าทาทาชุดใหม่เงี้ยผมก็ชอบดนตรีเขานะผมว่าเขาเจ๋งดี
อ๋ออ๋ออ๋อใช่ใช่เพลงก็เพราะอืมอืมอืม
ก็อะไรอย่างเงี้ยฮะจะไม่ไม่ได้เฉพาะว่าจะเป็นใครหรืออะไรแต่ส่วนใหญ่ที่ที่จะจำศิลปินได้จะเป็นช่วงแบบในในมะจังเหมือนกันนะมันคงเป็นแบบ
อืม อ๋อ
วัยของคนมากครับที่มันหมุนกลับมาวัยถึงแล้วเลขสามแล้วนะพี่เปิ้ล
วัยถึงแล้วเหรอ โอ้นี่หน้ายังอ่อนอยู่เลยนะเนี่ย
แหม
ไม่อยากจะเชื่อเลยอ่ะโอ
<laughs> ไม่ผม้ว่าพอเวลาคน เริ่มเลขสามขึ้นหรืออะไรเงี้ยมันจะเริ่มหาหันไปหาของที่เราเคยฟังตอนวัยรุ่นอย่างนั้นป่ะเป็นไปได้เพราะเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆในวัยเออมันเริ่มมาแบบว่าบอกชอบดูช่องนี้นะมะจังนะฟังเพลงในแบบเนี่ยเนี่ย
คุ้นเคยอ่ะ ฟังแล้วรู้สึกว่าเราเป็นวัยรุ่น อืม ดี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 
เออมันก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันนะ
อ่างั้นเดี๋ยวเราเลือกให้น้องแม็พแล้วกันแต่ยังไงนี่เราต้องส่งท้ายปีเก่าด้วยกัน
โหยหา อ้าวเวลานี้
อีกไม่นานเดี๋ยวเที่ยงคืนอยู่นี่เลยแล้วกัน
ถูกครับ ฮะนอนนอนแป๊บนึงเดี๋ยวรายการเริ่มมากี่โมงครับประมาณห้าทุ่ม
อยู่นี่เลย และเดี๋ยว ฮะห้าทุ่ม
เราก็จะรอเขาดาวแล้วให้ผมเขากันตรงนี้
อ่า เดี๋ยวพี่พาไปเขาข้างนอกกันละ
เขากันเขา
<laughs> นี่เลยใกล้ข้าวสารปะ
อ๋อนี่ตรงนี้ใกล้ข้าวสารอุ้ยเดี๋ยวเราใกล้รถไฟฟงไฟฟ้าปื๊ดไปต่อนะ
เอาอยู่ใกล้ข้าวสารใช่ มหานครเลยนะเผื่อเจอพี่เคน
มหานคร
ยัง
พี่เคนจะมาโผล่อยู่กลางรถแบบว่าให้รถจอดอย่างนั้นอีกหรือเปล่า
พี่เคนก็ชื่ออะไรนะพี่ลุงพี่ลุง
พี่ลุง
พี่ลุงอ่ะขอบคุณมากค่ะแม็พแต่พรุ่งนี้คุยกันเดี๋ยวดูซิพรุ่งนี้มาวัดความหล่อระหว่าง
ครับ